ตำหน่อไม้ครับพี่น้องตำเป็นแบบตำปูปลาร้านี่แหละ อ่า แต่ว่าใส่หน่อไม้แทน ปิ้งไก่ เป็นปิ้งเครื่องในครับกึ๋นมันแล้วก็มีคอเป็ด นี่น้ำจิ้มผมก็ราดลงไปแล้ว อืมใช้เลยคำแรก อืม อืมขาปู หยำเลยเนาะ ครับสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับพบพ้อกับบ่าวโอ๋เช่นเคยนะครับพี่น้อง ตำหน่อไม้ครับพี่น้องตำเป็นแบบตำปูปลาร้านี่แหละ อ่า แต่ว่าใส่หน่อไม้แทน ปิ้งไก่ เป็นปิ้งเครื่องในครับกึ๋นมันแล้วก็มีคอเป็ด นี่น้ำจิ้มผมก็ราดลงไปแล้ว แล้วก็มีผักประมาณนี้แหละครับพี่น้อง มาแซ่บๆกันนะครับพี่น้องเด้อ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันจักหน่อยด้วยครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทาง สปป.ลาวนะครับพี่น้องเด้อ มาแซ่บๆกันครับ หิวข้าวหิวข้าว อืม จักสิกินหยังเนาะแต่ละมื้อ ผมก็ขี่รถออกไปบ่ได้เฮ็ดเองหรอกครับ พ้อหยังก็ซื้อมามิกๆกันนี่ล่ะ อืมใช้เลยคำแรก อืม อืม ข้าวติดมือเด้อบัดนี้ โอ้เผ็ดขนาดเลย ขออนุญาตใส่ช้อนนะครับพี่น้อง คอเป็ดคอเป็ด วนๆอยู่นี่แหละครับ <coughs> มื้อวานกินไก่มื้อนี้กินเป็ด ขาอีปู หยำเลยเนาะ ปูดองครับ เข้ม โอ้ได้ข่าวว่าทางบ้านเรานะครับทางอีสาน น้ำท่วมครับพี่น้อง ฝนดีบักคักเลยปีนี้ ผมอยู่นนทบุรี ฮอดก็บ่ตก มันตกก็ตกบ่พอเป็นกะลาพี่น้อง ตกบ่พอน้ำมันสิขังจั่งซี้แหมตกแล้วมันก็หายไป เข้าท่า เขาติดมือจะนายเลยครับพี่น้อง <coughs> บ่มีเวียกมีงานนำเขาก็ข้าวติดมือเนาะ ผู้เฒ่าเพิ่นว่าไปเล่นดินมาข้าวมันติดมือ อืม อืม พี่น้องก็สิว่า กินคอเป็ดจั่งใดคือบ่คายกระดูก แม่นครับพี่น้อง คอเป็ดคอไก่ผมยำแหลกๆอื่นเลย ติดดีติดมือเลย สุดยอดเลยพี่น้อง เผ็ดมาก เผ็ด <coughs> โอ้กราบขอโทษขออภัยพี่น้อง เผ็ดมากมาก แต่ก็อร่อยมากๆ ที่เหลืออยู่นี่ก็สิมีหัวเนาะครับ มีคอ คอตอนนั้น เอ้า มื้อนี้ก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง <coughs> ครับกราบขอบคุญขอบคุณนะครับพี่น้องเด้อสำหรับคนที่ติดตามรับชม อ่า ฝากบ่าวโอ๋ในอ้อมอกอ้อมใจแหน่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอีกเทื่อนึงครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ